ก็สวัสดีครับมาพบกับช่องตกปลาซิคับรออะไรนะครับวันนี้มีสาระดีๆและเกร็ดความรู้มาฝากนะครับในการทำคันเบ็ดเก่าสร้างขึ้นมาใหม่นะฮะ วันนี้ผมจะทำการ รื้อนะครับรื้อคันเบ็ดเก่านะครับที่ไม่ได้ใช้แล้วนาๆอาจจะมีคันที่ไม่ได้ใช้แล้วนะครับแล้วก็อยากจะทำขึ้นมาใหม่ด้วยตัวเองนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันแบบละเอียดนะฮะแล้วก็ ทำไปพร้อมๆกันได้เลยครับ ชมกันในคลิปครับ ครับ ขั้นตอนแรกก็คือการนำไกด์ทุกตัวออกนะครับ นี่ครับสภาพคันก็จะประมาณนี้ฮะ ก็จะมาแบบเย็นๆหน่อย นี่ครับมีตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6นะฮะ เดี๋ยวเราจะใช้แก๊สเป่าตรงช่วงขาไกด์ช่วงล่างและช่วงบนออกนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยฮะ ส่วนด้านล่างเนี่ย ผมทำการรื้อออกหมดแล้วนะฮะ นี่ครับเป็นส่วนของ ท่อนรีซีทแล้วก็ช่วงด้ามจับด้านแล้วก็ช่วง foregrip ด้านบน ผมการทำการออกแล้ววิธีการก็คือผมจะใช้เนี่ยคัตเตอร์เนี่ยเหลา ออกก่อนครับแล้วก็ใช้น้ำร้อนเนี่ยลน ราดครับน้ำร้อนราด แล้วค่อยบิดออกนะครับ แล้วก็ช่วงบนก็ใช้คัตเตอร์ ปอกออกรูดออกหมดเลยฮะ ครับผมแล้วก็ใช้กระดาษทรายลูบฮะอีกทีหนึ่งครับก็จะได้สภาพนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขอทำช่วงท่องบนให้ดูฮะ โอเคครับ อุปกรณ์ที่จะใช้ในการรื้อเนี่ยก็จะมี คัตเตอร์กับไฟแช็กฮะไว้ลนขาไกเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ วิธีการแรกคือ เราจะใช้ไฟเนี่ย ค่อยๆลนจนด้ายเนี่ย รู้สึกว่าด้ายเริ่มกรอบแล้วเราก็ใช้คัตเตอร์นะฮะค่อยๆกดออกมานะฮะ เนี่ยนะฮะมันประมาณนี้พอครับ แล้วก็ใช้คัตเตอร์เนี่ย ค่อยๆกด ให้ด้ายขาดนะฮะ ตัวนี้สภาพมา เยินมากเลยครับเดี๋ยวผมจะทำการรีบิวใหม่ทั้งหมด นะถ้ามีคันเก่าๆถ้ามีเวลาว่างก็ ลองทำ ไปพร้อมๆกันดูนะครับ นี่ครับ ไม่ยากครับ ก็หมุนด้ายออก แต่ถ้าคันที่มีน้ำยาเยอะเนี่ยก็ใช้หลักการเดียวกันนะฮะก็คือไฟแช็กลนให้น้ำยาละลายแล้วก็ ค่อยๆ แกะ ออกครับแล้วก็เอาด้ายออกอีกทีหนึ่ง นี่ครับ เดี๋ยวผมจะ เอาไกด์ออกให้ดูหนึ่งตัวนะครับแล้วเดี๋ยวผมขออนุญาตกอนิดนึงนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นี่ครับ ลนพอให้ได้หลุดพอนะครับ ถ้าลนมากเนี่ยมันจะไปโดนเนื้อแบงค์แล้วจะอาจจะเสียได้นะครับ เนี่ย หลุด แล้วเราก็ เอาด้ายเก่าออก เดี๋ยวเราจะทำการ รีบิวคือการทำคันใหม่ทั้งหมดนะ ครับขั้นตอนต่อไปก็คือการ เอาน้ำยาเก่าออกนะครับที่ติดกับเนื้อแบงค์ออกนะครับวิธีการก็คือผมจะใช้เครื่องทุ่นแรงนะครับเขาเรียกว่า อันนี้ช่างไม่ค่อยบอกกันเลยนะครับเดี๋ยวผมบอกไปเลยครับ เขาเรียกว่าน้ำยา ลอก ยูนิเทนหรือน้ำยาลอกเรซินนะ ครับ ฉีด เป็นละอองไปบางๆนะครับแต่สเปรย์ตัวนี้มันอันตรายนิดนึงครับถ้าโดนผิวหนังเนี่ยมันจะแสบคัน ต้องใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ครับ น้ำยาตัวนี้ไม่ต้องทิ้งไว้นานนะครับว่าประมาณ5นาทีเนี่ยเราก็ต้อง ทำการเช็ดแล้วก็ทำการขูดพวกนี้ออกได้แล้วนะฮะ เพราะว่าประหยัดเวลาครับถ้ามัวแต่เอาไฟลนเนี่ยมัน เสียเวลาครับ นี่เป็นสูตรของผมนะฮะ โอเคครับนี่ครับเราพ่นเลยครับ พ่นเป็นละอองนะครับแต่เราต้องระวังละอองนะฮะ ครับทิ้งไว้ สักพักหนึ่งครับ แต่ห้ามไปโดนพวกสีรถยนต์สีมอไซค์นะครับ แล้วมันจะพองทันทีเลยครับเนี่ย โอเคครับไม่ต้องเยอะครับแค่นี้พอครับแล้วก็เราก็ทิ้งไว้ประมาณ5นาที แล้วเดี๋ยวเรามาทำการขูดออกอีกทีหนึ่งครับแล้วก็ลงกระดาษทรายโอเคครับขั้นตอนที่2ครับตอนที่3ก็คือเมื่อเราพ่นน้ำยา เคลือบยูนิเทนหรือเคลือบเรซินหรือเคลือบ ทั่วไปไปแล้วนะฮะแล้วเราก็ทำการเอาคัตเตอร์นะฮะค่อยๆขูดออกเห็นไหมครับมันจะออกง่ายเลยพวกน้ำยาเก่านะฮะ ครับเราไม่ต้องออกแรงเยอะครับ แต่ถ้าไฟถ้าใช้พวกไฟแช็กลนเนี่ยมัน ต้องใช้ แรงกดเยอะครับนี่ ให้เนียนเลยฮะโอเคครับเรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราจะใช้กระดาษทราย ครับเบอร์600นะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการลูบ แบงค์ไปเลยครับ นี่ครับ ขั้นตอนก่อนเราจะรีวิวเราก็ต้องทำความสะอาดแบงค์ให้ทั่วนะฮะ เพื่อง่ายต่อการประกอบนะฮะ ลูบไปเรื่อยๆครับลูบจนเรียบฮะ มันจะง่ายต่อการขึ้นคันแล้วก็ง่ายต่อการลงสีแล้วก็ลงน้ำยาด้วยนะครับ นี่ฮะแบงค์จะเหมือนใหม่เลยครับ นี่เป็นคันที่ผมลงรูปไปตอนแรกนะฮะว่าสภาพเนี่ยมันเน่าขนาดไหน โอเคครับเรียบร้อยครับนี่ครับ นี่ฮะเป็นท่อนที่1แล้วก็ท่อนที่2นะ โอเคครับ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการทำความสะอาดคันเบ็ดแล้วก็ ก่อนรีบิ้วคันเบ็ดขึ้นมาใหม่นะฮะ ก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และสาระยังไงเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็ คลิปหน้าเนี่ยจะมี วิธีการทำอะไรแบบไหนยังไงเนี่ยก็ช่วยกดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ ครับแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับสำหรับสาระดีๆ อย่างเช่นคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับ